สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ฟ้าวค่ะคุณผู้ชมฟ้าวอยู่เด้อค่ะแห่งเฮ็ดคือบ่ฟ้าวค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนา Channel นะคะจะลงแนวทางลาวพัฒนาของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวันนี้วันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของหนุ่มภูพานค่ะแล้วก็ตามด้วยของแอดจินไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจะร่วมคลิปไปเลยค่ะเวลามันจะจะเบิดไปก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมกว่าจะมาโหลดแล้วมันจะสี่โมงเนาะค่ะกว่าจะแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีเยอะอยู่นะคะทั้งหมดสิบสอง สิบสามเซียนค่ะคุณผู้ชมนะคะติดทางช่องจินตนา Channel ค่ะสิบสาม สิบสี่ สิบสี่เซียนนะคะคุณผู้ชมทั้งหมดเลยค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะของหนุ่มภูพานสิมานสิปังบอค่ะของจินตนานํค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีเด่นเดินดีด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะที่จะตามไปเนาะค่ะจินตนากับฝากคุณผู้ชมเด้อค่ะเคยเขามาเบิ่งแนวทาง ค่ะให้ใช้สติแล้วก็พินิจพิจารณาค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะนำแนวทางไปลงทุนเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายนะคะคุณผู้ชมให้มาดูเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะแนวทางก็ มีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะอ๋อจินตนาสิบอกแบบเร็วๆรัวๆเลยค่ะคุณผู้ชมถนัดมากเรื่องพูดไวพูดเร็ว <laughs> พูดไวเป็นไวอย่างอื่นนะคะคุณผู้ชมคือภาษาอีสานคือเว้าไวเนาะค่ะเว้าไวคือพูดเร็วค่ะอ่าถ้าเว้าซ่ามันจะติดขัดค่ะคุณผู้ชม เหมือนเราแบบ พูดไม่ถูกนะคะคันว่าเฮาเฮาเว้าซ่าค่ะจินตนาก็เลยพยายามเว้าเร็วๆค่ะนะอืมพยายาม เอ่อเลยก็เลยกลายเป็นคนเว้าเร็วแต่พยายามเว้าช้าก็มันก็จะติดๆขัดๆเนาะค่ะแต่แต่แต่ถ้าพูดเป็นภาษากลางมันก็จะไม่ติดค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็จะไปเหมือนเดิมนะคะแต่ที่นี่ก็เนาะค่ะกัน กะเว้าให้มันถนัดให้ไทบ้านเราฟังง่ายๆ <laughs> เอาค่ะคุณผู้ชม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อจะได้เห็นแนวทางเพื่อแนวทางคาเทือแนวทางเขาเนาะค่ะสิเป็นอันน่าเสียดาย จะได้ไม่ต้องพลาดโอกาสค่ะคุณผู้ชมที่เห็นแนวทางนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เอาไว้ค่ะคุณผู้ชมจะได้ดูคลิปหน้านะคะคันเฮาบ่บ่แชร์หรือว่าคันเฮาบ่ บ่กดถูกใจนะคะมันก็เหมือนกับกับมันเราไม่ชอบวิดีโอนั้นนะคะคุณผู้ชมก็เลยอยากให้คุณผู้ชมถ้าอยากเห็นคลิปต่อไปนะคะถ้าเทือแนวทางเขาเนาะค่ะก็อยากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ไว้นำค่ะ เผื่อแนวทางเข้าก็จะได้เห็นอีกคราวหน้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันบ่แน่บ่นอนเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้านะคะคุณผู้ชมก็เลยถ้าเฮากดไว้ถ้าเทื่อเข้าเฮาก็สิได้เห็นอีกเทื่อหน้าเนาะค่ะจะได้บ่ต้องค้นหาบางทีลืมชื่อค่ะคุณผู้ชมจินตนาเคยเคยเข้าเข้าเบิ่งค่ะเบิ่งแล้วที่นี่บ่ได้แคปไว้แล้วก็บ่ได้นั่นไว้ค่ะแล้วพอมาเบิ่งคราวหลังมันมันจำชื่อเพิ่นบ่ได้แหมค่ะคุณผู้ชมค้นหาอยู่จั่งซั้นล่ะนะเฮ็ดให้เราเสียเวลาเนาะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าบ่อยากเสียเวลาในการเบิ่งการค้นหานะคะก็กดไลค์กดแชร์ไว้ค่ะคุณผู้ชม อันกระจกมันส่องอันส่องเงาค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยแสบๆตาเนาะค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ ขอให้มันหมานปังๆที่เข้ามาดูแนวทางค่ะอ่าที่มีน้ำจิตน้ำใจเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ จินตนาขอให้หมานให้ปังสุขคนค่ะ ค่ะของหนุ่มภูพานงวดที่ผ่านมาเข้าแต่ตัววิ่งนะคะ ของแอดจินก็เข้าเข้าตัววิ่งไหมคะของแอดจินไม่ได้เข้าตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมหลุดไปหมดเลย แล้วก็แต่ว่าเด่นเดินดีค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดีเข่าเนาะค่ะ เด่นเดินดีเข่าค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดีเข้าที่หกค่ะงวดนี้ก็มาฝากคุณผู้ชมอีกคือเก่าค่ะ เด่นเดินดีเนาะค่ะเออเด่นเดินดีอยู่ไหนล่ะ เด่นเดินดีงวดนี้มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะสิได้ตัวใดจังเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชม ว่าจินตนาก็ได้ลงไปให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วคือกันค่ะ มาจากการคำนวณล้วนๆเลยค่ะคุณผู้ชม จะมันจะปังบ่กะบ่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าทำออกมาแล้วก็อยากให้หมานอยากให้ปังนะคะอ้าวไปใส่ละก็ใช้พินิจพิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ แนวทางสำหรับแนวทางของหนุ่มภูพานนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องค่ะแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูกันทางช่องจินตนา Channel เป็นประจำค่ะคุณผู้ชม แนวทางของเพิ่นกับมีรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยปังปังเด้ของหนุ่มภูพานค่ะอย่าอย่าเผลอค่ะคุณผู้ชม อย่าเผลอลืมค่ะ อย่าลืมติดตามค่ะคุณผู้ชม อย่าเผลอว่าโอ๊ยบ่เป็นหยังดอกเบิ่งแต่ของคนอื่นไว้นี่มักแล้วหลางสินะคะคุณผู้ชมให้เข้ามาดูด้วยค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นค่ะลาวพัฒนาค่ะของหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะหนุ่มภูพานวิ่งสี่กับเจ็ดค่ะเข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมจับเลยไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะเลยไปแค่แต้มเดียวค่ะคุณผู้ชมเอามันมีเขามีหลุดธรรมดาค่ะงวดนี้มาตามกันใหม่ค่ะคุณผู้ชมวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะหนุ่มภูพานวิ่งเจ็ดกับห้าจับคู่ให้เจ็ดสาม สามห้า เจ็ดสอง สองห้า เจ็ดเก้า เก้าห้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็ศูนย์ห้าค่ะตัวกันก็มีศูนย์เก้าแล้วก็สองเก้าค่ะคุณผู้ชมของงวดนี้นะคะของวันศุกร์ค่ะขอให้หมานให้ปังค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาดูจะได้ไม่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะค่ะที่ผิดหวังผ่านมาจินตนากะขอโทษขออภัยค่ะที่ที่ติดตามเซียนหนุ่มภูพานมาอ่าผ้าหลุดเนาะค่ะก็ไม่มีใครอยากให้หลุดค่ะแต่ว่าก็มีความจำเป็นที่ต้องหลุดเพราะว่าเข้ากับบรูเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะอ่างวดนี้มาหมานมาปังกันไหมค่ะคุณผู้ชมค่ะเทือมันเข่าเนาะกับเบิ่งไปน้ำกันค่ะคุณผู้ชมถ้ารู้ว่าสิเข่ากะการันตีให้คุณผู้ชมได้ทันทีเลยล่ะค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้ค่ะว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะกะเบิ่งเป็นแนวทางเอาค่ะคุณผู้ชมเบิ่งให้ม่วนค่ะเทียบไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชม ฮักกันกับบ่ถิ่มกันละเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอาค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมของหนุ่มภูพานค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ใส่ใจแล้วก็ นำแนวทางให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ เป็นวัดค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งหมอลำดีไร เอาค่ะของแอดจินค่ะคุณผู้ชม แอดจินให้งวดนี้นะคะงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมโอ้ยเนาะเปิดพัดลมนำค่ะคุณผู้ชม อากาศบ่ทันได้เย็นเทื่อ ก็เปิดพัดลมไปนำ ซอยแอร์เนาะค่ะมันมันร้อนค่ะคุณผู้ชมเทิงเป็นหวัด ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะของแอดจินค่ะวันนี้ให้วิ่งห้ากับหกค่ะวิ่งห้ากับหกบนล่างแล้วก็จับคู่มีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ค่ะแล้วก็กันเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดสนิทค่ะคุณผู้ชมหลุดสนิทเลยแปดบ่มาสามบ่มาเนาะค่ะห้าบ่มาค่ะคุณผู้ชมมาแต่หกกับสี่อ่อยต่อยนะคะงวดนี้ขอให้มานให้ปังค่ะคุณผู้ชมจินตนาเน้นให้ทุกตัวค่ะคุณผู้ชมล่างอย่างเดียวบ่ต้องไปบนค่ะล่างอย่างเดียวถามมากหลักหกเอาหกค่ะคุณผู้ชมคิดว่าวันนี้หกต้องมาค่ะคุณผู้ชม อ่าคิดว่าหกต้องมาค่ะสีมากับแปดบอหรือสีมากับศูนย์ค่ะคุณผู้ชม คิดว่าค่ะนะคะจินตนามักแถวนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่มักอ่าหกแปดหกเก้าหกศูนย์นี่แหละค่ะโตกันกับมักค่ะคุณผู้ชมเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเอาตัวได้สีมาค่ะคุณผู้ชมบ่มาบนกับมาล่างล่ะค่ะคุณผู้ชมอ่าตัวอื่นเนาะค่ะแต่สำหรับล่างมาตัวนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมอยู่ในนี้แหละเพราะว่าสูตรมันบ่ไปบนเนาะค่ะ เอาขอให้หมานให้ปังค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาดูแนวทางของแอดจินตนาค่ะก็ขอให้หมานเนาะค่ะเนาะเอาเบิ่งของแอดจินอีกชุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม อันนี้เดินดีมาตลอดค่ะคุณผู้ชม เดินดีมาตลอดเลยค่ะ ก็คือ เข้ามาหลายๆงวดไม่หลุดค่ะคุณผู้ชม อันนี้เข้ามาหลายๆงวดของเดือนที่ผ่านมาเนาะค่ะเดือนตุลาค่ะคุณผู้ชมบ่หลุดจักงวดค่ะจินตนาบวกผิดมือนั้นว่าหลุดเนาะค่ะหลุดงวดหนึ่งว่าซั่นบ่หลุดค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าบวกเลขผิดซื่อๆค่ะนับนิ้วมือผิดค่ะคุณผู้ชมบ่ได้เขียนเอาเนาะบ่ได้เขียนตัวเลขบวกให้เห็นค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมตัวอย่างที่นั่นย้อนไปเบิ่งของงวดที่แล้วเนาะค่ะย้อนไปเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมจินตนาบวกไว้นะคะมีแปดมีเก้ามีศูนย์ สามตัวมาตัวค่ะทั้งเดือนตุลายังไม่หลุดค่ะคุณผู้ชมเดือนนี้เริ่มเดือนใหม่สิหลุดบ่กะ อ่าเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาคืนนี้ต้องมีแปดมีเก้ามีศูนย์ สามตัวนี้ต้องมาแต่ว่าจินตนามัก บ่แปดกับเก้าค่ะคุณผู้ชมชอบสองตัวนะคะเอาอันนี้ค่ะคุณผู้ชมเบิ่งไกลๆค่ะ จินตนาทำให้ดูแล้วนะคะคุณผู้ชมเข้าทุกงวดเลยนะคะเอาอันนี้มา ซีกับไป ซีค่ะคุณผู้ชมที่ออก ซี หนึ่ง ซี นี่ค่ะแล้วก็อ่ามันมันย้อนกลับหากันค่ะคุณผู้ชมออกหนึ่งเจ็ดก็ได้หนึ่งตรงนี้มาหาหนึ่งเจ็ดอันนี้ออกอ่าให้มาสองก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็เข้าสองตรงนี้ให้มาแปดก็มาเข้าแปดเก้าค่ะให้มาสามก็เข้ามาสามสามค่ะคุณผู้ชมให้หนึ่งมาก็มาเข้าหนึ่งสี่เนี่ยค่ะสี่หนึ่งเนี่ยค่ะแล้วก็อันนี้มาศูนย์มีหนึ่งมีสองกับศูนย์หนึ่งสองเนี่ยก็มาศูนย์ศูนย์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมบ่รู้จักงวดไหมคะคุณผู้ชมอันนี้ก็ให้มาห้าหกเจ็ดงวดหมู่บ้านเนาะค่ะงวดวันพุธค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ห้าหกเจ็ดก็มาเข้าที่หกเนี่ยค่ะหกสี่เนี่ยสี่หกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเอาค่ะ ตามเบิ่งกันได้ค่ะคุณผู้ชมเบาๆนะคะขอให้หมานให้ปังให้โชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ